สำคัญนะคะที่เพิ่งเปิดไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้มีการจัดงาน Amazing Chiang Mai Meat and Camp 2024 เอาใจคนรักเนื้อและชาวแคมป์มาแอ่วเหนือรับลมหนาวที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นายจักรพลตั้งสุทธิธรรมผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เปิดงาน Amazing Chiang Mai Meat and Camp 2024 ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่จัดขึ้น ระหว่างวันที่ 5-8 ธันวาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 30 นาทีที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่โดยงานดังกล่าวเป็นอีเวนต์เอาใจคนรักแคมปิ้งและผู้ที่ชื่นชอบเมนูเนื้อวัวให้เดินทางมาสัมผัสบรรยากาศสไตล์แคมป์ชิลๆสบายๆ เต็มอิ่มกับขบวนฟู้ดทรัคและความบันเทิงมากมาย พร้อมกับการแสดงดนตรีจากศิลปิน การนำเสนอเส้นทางท่องเที่ยว การเดินป่าอุทยานแห่งชาติที่เชื่อมโยงจากจังหวัดเชียงใหม่ไปยังพื้นที่ต่างๆในภาคเหนือ เพื่อกระตุ้นบรรยากาศการเดินทางท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่นค่ะ
ในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการเส้นทางท่องเที่ยวเดินป่าอุทยานแห่งชาติ พร้อมกิจกรรมเชิงผจญภัย ท้าทายความกล้ากับกิจกรรมปีนหน้าผาสุดตื่นเต้น โซนแคมปิ้งแกลมปิ้ง เพลิดเพลินไปกับสีสันของบอลลูนลอยฟ้า สร้างบรรยากาศเหนือจินตนาการ และการโชว์รสต่างๆของชาวแคมป์ โซน Meat Station ลิ้มรสเมนูเนื้อเกรดพรีเมียม ที่จะปลุกทุกประสาทสัมผัสให้ตื่นตัว และจัดเต็มความอร่อยกับการออกร้านจำหน่ายอาหาร เครื่องดื่มและขบวนฟู้ดทรัค ร้านเด็ดในจังหวัดเชียงใหม่กว่า 40 ร้าน ซึ่งทางททท.คาดว่าจะมีผู้ร่วมงานกว่าหมื่นคน ก่อให้เกิดรายได้หมุนเวียนในงานกว่า 22 ล้านบาท
สายเนื้อห้ามพลาดเลยนะคะงานนี้
ค่ะ
ไปเที่ยวที่นี่